ยังจำได้ไหมคะวันเปิดเทอมที่เรานำเสนอกันไปว่ามีน้องคนหนึ่งเป็นผู้หญิงน่ะที่น้องโดนก้อนผมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตัดแบบแหว่งไปเลยกฎระเบียบของโรงเรียนบอกว่าให้ไว้ผมยาวได้ติ่งหูกับปลายคางสรุปแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าไว้ตรงไหนดีน้องผมยาวเท่าปลายคางไปโดนตัดเท่าติ่งหูแล้วก็ตัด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 เงียบเงียบเงียบไปประมาณแบบเกือบครึ่งหนึ่งอะนะคะคุณแม่เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ลูกเขาได้รับความอับอายอยากจะเรียกร้องให้ทางโรงเรียนเนี่ยออกมาชี้แจงว่าเกิดอะไรกันขึ้นนี่เปิดเทอมครบอาทิตย์แล้วหรือยังคะน่าจะได้แล้วเนาะถ้าไม่นับหยุดยาวที่ผ่านมาก็ครบอาทิตย์หนึ่งพอดิบพอดีคุณแม่บอกว่าฉันยอมแพ้แล้ว
ครับ
ให้ลูกลาออกจากโรงเรียนเลยค่ะยอมแพ้อะไรอะคะคุณแม่มันเกิดอะไรกันขึ้นพาไปตามเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมเด็กคนหนึ่งแค่ถูกตัดผมวันเปิดเทอมถึงขั้นต้องออกจากโรงเรียนเลยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะคะโดยคุณแม่กับน้องให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่าหลังจากที่ตัวคุณแม่เองเนี่ยไม่พอใจที่ลูกสาวถูกตัดผมจนรู้สึกว่านี่คือตัดหน้าเสาธงเลยอ่ะมันเป็นการสร้างความอับอายให้แก่เด็กแล้วมันก็จะติดอยู่ในใจเด็กไปแบบนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่าคุณครูทำเกินเหตุไปไหมอยากให้คุณครูเนี่ยออกมาชี้แจงหน่อยถ้าบอกว่าลูกแม่ผมยาวเกินระเบียบเนี่ยเอาแค่ตักเตือนก่อนได้ไหมวันแรกน่ะแล้ววันต่อไปก็กลับมาตัดให้เรียบร้อยหรือว่าตัดแค่แบบพอประมาณพอให้ได้เห็นหอมปากหอมคอไม่ใช่ว่าตัดซะเยอะขนาดนี้ก็อยากให้คุณครูชี้แจงแต่ว่าภายหลังจากที่มันเป็นข่าวค่ะสิ่งที่คุณแม่กำลังรูดให้กับผู้สื่อข่าวดูเนี่ยหน้าฟีด
โอ้โฮ อืม ครับ
Facebook บอกว่ามีแต่คนเข้ามาด่าแม่กันทั้งนั้นเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
บอกว่าแม่ก่อนจะให้ลูกเข้าไปเรียนน่ะทำไมแม่ไม่ถามล่ะว่ากฎระเบียบโรงเรียนเนี่ยเขาเป็นยังไงถ้ารับไม่ได้ตั้งแต่แรกก็อย่าให้ลูกสาวไปเรียนบางคนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามาด่าคุณแม่เชื่อไหมว่าเด็กนักเรียนในโรงเรียนยังเข้ามาด่าเลยอะ
โอ้โฮ
ที่เจ็บปวดมากไปกว่านั้นก็คือคุณแม่บอกว่าคุณครูที่ยังคงสังกัดที่โรงเรียนแห่งนี้ในพื้นที่อำเภอยางชุมน้อยของจังหวัดศรีสะเกษคุณครูที่ยังคงสอนคนปัจจุบันนี่แหละนะคะก็ร่วมด่าแม่กับเขาด้วย
อืม
แม่บอกว่าเรื่องนี้มันเจ็บปวดมากๆเลยค่ะโดนโพสต์ด่าทุกวันไม่ใช่แค่ลูกสาวของแม่ยังมีเด็กนักเรียนผู้หญิงอีกตั้งหลายคนแต่ว่าคนเนี่ยนี่ อายขนาดนี้ใช่ไหมคะอายขนาดนี้ไปโดดน้ำตายไหมอ่ะนั่นว่าจังสันไปนั่นอีกนะคะคุณแม่บอกว่าลูกสาวถูกเยาะเย้ยทุกวันแล้วก็ลามปามมาด่าถึงแม่ด้วยแม่เลยคิดว่าถ้ายังปล่อยให้ลูกไปโรงเรียนเปิดเทอมวันแรกเนี่ยเปิดมาหลังจากหยุดยาวลูกโดนยำใหญ่แน่นอนไปลูกถ้ามันไม่ไหวไปเรียนโรงเรียนอื่นก็ได้ค่ะ
โอ้โฮ ครับ
พอขึ้นม.3 ครูก็อยากให้ตัดน้องก็ตัดเพื่อที่จะให้ เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไว้ผมยาวค่ะไม่ต้องมาขออนุญาตไว้ น้องก็ตัดนะคะ ถ้าบอกไม่ฟังหรือไม่ทำตามกฎจริงๆน้องก็ไม่น่าจะตัดค่ะแต่นี่น้องก็ตัด แต่เขาก็ด่าว่า อยู่ตามกฎตามอะไรไม่ได้ก็ลาออกไปสิก็ไปเรียนกศน.สิไปโดดน้ำตายสิอะไรเงี้ย
นี่คือสิ่งที่คุณแม่ต้องได้รับนะคะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่คุณแม่เจอแล้วก็พยายามอดทนมาตลอดคุณแม่บอกว่าส่วนเรื่องที่ทางโรงเรียนนัดหมายน่ะว่าเดี๋ยวจะให้เข้ามาพูดคุยกันมีทางผู้บริหารผู้อำนวยการไม่ต้องแล้วก็ได้นะคะ
วันนี้ไง
ก็ไม่ต้องคุยแล้วก็ได้ไงในเมื่อคุณแม่ก็เดี๋ยวให้ลูกออกและจบและพร้อมกับบอกเลยว่าแม่ยอมแพ้ค่ะใ
เอาเหรอฮะ
โอ้โฮ
ครอยากจะด่าแม่อยากจะอะไรก็ว่าไปแม่ยอมแพ้แม่ไม่สู้แล้วเดี๋ยวให้ลูกย้ายไปโรงเรียนอื่นก็แล้วกันค่ะในขณะที่ลูกสาวบอกว่าหนูคิดมากนะ คือมันคิดมากคือเด็กอายมาตั้งแต่ตอนถูกตัดหน้าเสาธงแล้วอะค่ะคุณผู้ชมพอน้องเองถูกด่าแบบนี้ก็คิดมากคิดมากจนถึงขั้นที่ว่ากลางคืนน่ะถ้าไม่นอนใกล้แม่มันผวาค่ะ
อืม
คือต้องมานอนให้แม่กอดถึงจะมีความมั่นใจแล้วก็หลับไปได้ตัวน้องเองก็พูดเลยนะคะว่าน้องคงจะไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วเหมือนกันแต่ถามว่าหนูยังอยากเรียนไหมคือการเรียนมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะน้องยังคงอยากไปเรียนแต่ว่าถ้าที่โรงเรียน เขามีประโยคที่ทำให้อยู่แล้วมันไม่สบายใจ
อืม
ไปเรียนที่อื่นก็ได้เดี๋ยวจะปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะให้ลูกเนี่ยไปเรียนที่ไหนไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแค่เรื่องของการก้อนผมกัน
ครับ
สุดท้ายเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเปิดเทอมเนี่ยถึงขั้นต้องย้ายโรงเรียนเพราะว่าคุณแม่ยอมแพ้กับกระแสที่ไปโจมตีใส่คุณแม่เขา
ช่วยบอกผมทีว่าเราอนุญาตหรือเรายินดีเรายินยอมให้คุณครูทำแบบนี้
เออ ครับ
กับลูกเราใช่ไหมคะ
สมมติผิดระเบียบมาไม่มีการเตือนเอาตัดแงบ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 อย่างนี้เลยเหรอเรายินดีแบบนี้เหรอฮะ
อืม
ก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคือถ้าหากเราผิดระเบียบคุณครูก็ควรจะตักเตือนด้วยความสุภาพเรียบร้อย
เออ ครับ อืม
คือมันก็ต้องมีระดับขั้นในการลงโทษ
ครับ
นี่วันแรกก็โดนซะแล้ว
แล้วพอเกิดเรื่องขึ้นแล้วแบบนี้เนี่ยแทนที่จะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกลับกลายเป็นว่าคุณครูมาผสมโรงด่าคุณแม่ด้วย
นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแบบนี้ก็เข้าใจน้องเหมือนกันนะอยู่ลำบากนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด
เห็นใจฮะ
subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
จะได้ไม่พลาดข่าวด่วนรวมถึงรายการดีๆ
จากอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34